เริ่มต้นข่าวแรกกันนะครับที่จังหวัดลำพูนครับ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทยมอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยนะครับในพื้นที่จังหวัดลำพูนเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ที่องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน หม่อมหลวงสราลีกิติยากรกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทยเป็นประธานในพิธีมอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำพูนจำนวน 1,155 ชุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากพายุโนรู โดยได้มอบถุงยังชีพถวายแด่พระสงฆ์จำนวน 55 รูปและผู้แทนจาก 4 อำเภอได้แก่อำเภอเมืองลำพูนอำเภอลี้อำเภอป่าซางและอำเภอเวียงหนองล่อง โดยเข้ารับมอบหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระรูปพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถและพระรูปพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาโดยมีนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประสงค์นิกรชาวอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนร่วมพิธี
นอกจากนี้หม่อมหลวงสราลีกิติยากรยังได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพพระราชทานให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยณที่พักอาศัยพื้นที่ของอำเภอป่าซางจำนวน 5 ราย พร้อมนำความห่วงใยต่อราษฎรผู้ประสบอุทกภัยให้มีกำลังใจที่เข้มแข็งผ่านสถานการณ์ดังกล่าวไปได้ทั้งนี้ประชาชนชาวจังหวัดลำพูนต่างรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงห่วงใยราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ของอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนอย่างหาที่สุดมิได้